ปลูกทุเรียนระยะห่าง9*9 เมตร 1 ไร่ได้เงินกี่บาทมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่ะนะครับพืชทุเรียนนะครับถ้าปลูกระยะห่าง9*9 เมตรนะครับทำไว้ให้แล้วนะครับว่าเนี่ยปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับก็คือนะใครที่ยังไม่ดูนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังในช่องทุเรียนโทนี่หมวกฟางได้นะครับแต่ใครที่ติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณให้ต่อนะว่าเนี่ย9*9 เมตรนะปลูกได้25ต้นทีนี้เราจะได้เงินกันกี่บาทนะครับสำหรับการปลูกนะครับเดี๋ยวลบออกก่อนนะนี่ครับก็คือ1ไร่นะ ได้อยู่25ต้นนะครับเดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้มาคิดคำนวณก่อน นะครับ อ่ะทีนี้ครับมา เริ่มกันที่เราต้องรู้ก่อนนะว่าต้นทุเรียนเนี่ยอายุต้นไม่เท่ากันเนี่ยก็จะทำลูกทำเงินให้เราได้ไม่เท่ากันมาเริ่มกันที่อายุ0ถึง3ปีก่อนนะครับ0ถึง3ปีเนี่ยได้0ลูกนะครับเพราะฉะนั้นทำเงินได้0บาทก็คือไม่ได้ตังค์นะครับช่วงแรกนี่คือการความโหดร้ายของการปลูกต้นทุเรียนนะครับก็คือช่วงแรกไม่ได้ตังค์เลยพอเข้าสู่ปี3นะบางคนทำเก่งปี3ก็ทำลูกได้แล้วนะครับถึงปี5เนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นต้นอ่อนอยู่นะครับตีซะว่าได้สัก20ลูกต่อต้นก็ดีแล้วก็รู้แล้วนะครับ20ลูกต่อต้นลูกหนึ่งได้3โลเพราะฉะนั้นก็ตีซะ60โลต่อต้นนะครับ60โลนะครับคูณ120เข้าไปนะครับตีต่ำสักว่าได้โลละ120นะครับ60โลคูณ120เข้าไป 7,200 บาทนะครับต่อต้นนะครับ 7,200 บาทต่อต้น อ่ะ 7,200 บาทนะครับเรามีไร่หนึ่งเรามีทั้งหมด25ต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปีที่3ถึง5เนี่ยคูณ25เข้าไปนะครับก็จะได้ 180,000 ครับ 180,000 บาทต่อไร่นะครับผมต่อไร่นะครับถ้ามี10ไร่ก็คูณ10เข้าไปใช่ไหมคูณ10เข้าไปก็เป็น 1.8 ล้านนะครับถ้ามี20ไร่ก็ถ้ามี20ไร่ก็คูณเท่าไหร่นะคูณ20เข้าไปก็เป็น3.6 ล้านนะประมาณนั้นนะครับอันนี้คืออายุเริ่มต้นนะ3ถึง5ปีนะพอเข้าสู่ที่ปีที่6ปีที่5เริ่มปีที่6ใช่ไหมปีที่6ถึงปีที่15นะครับ5ถึง15ปีปีที่6เนี่ยต้องเขียนว่า6นะปีที่6นะครับถึงปีที่15นะครับเอาไว้ได้ประมาณเกือบ50ลูกแล้วนะครับโอ้โห50ลูกคูณ3เข้าไป50คูณ3เข้าไปก็ได้150โล150โลครับ คูณเท่าไหร่120ครับ120 18,000 บาทต่อต้นนะครับตอนนี้โอ้โหขึ้นมาเยอะเลยนะครับ 18,000 บาทต่อต้นเพราะฉะนั้นนะครับเรามี25ต้นนะครับ 18,000 คูณ25เข้าไปนะเป็นเงิน 450,000 ครับโอ้โห 450,000 ต่อไร่นะครับถ้ามี10ไร่ก็คูณ10เข้าไปก็เป็น 4.5 ล้านโอ้โหถ้ามี20ไร่ก็เป็น8ล้านเกือบ10ล้านนะครับยิ่งปลูกยิ่งรวยนะครับสำหรับทุเรียนนะต่อครับยังไม่พอครับยังไม่พอนะทุเรียนมันอยู่ได้50ปีนะครับอายุน่ะปลูกทีเดียวแล้วเก็บผลผลิตยาวๆนะปีที่16ถึงปีที่50เลย50ปีบางที่บอกอยู่ได้200ปีก็มีนะครับอยู่ได้200ปีก็มีมาแล้วนะครับสำหรับทุเรียนเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกได้เกือบถึง200ลูกแต่เราไม่เอาถึง200พอเอาแค่100ลูกพอเอา100ลูกพอนะ200ลูกอาจจะไม่ไหว100ลูกคูณเท่าไหร่คูณ3คูณ3ก็จะได้ต้นละ300โล300โลนะคูณ120คูณ120ก็คือค่าทุเรียนราคาทุเรียนโ 120 นะ300คูณ120 36,000ครับ36,000 บาท แล้วก็เรามี 25 ต้นใช่ไหม36,000คูณ 25 เข้าไปครับ คูณ 25 นะก็เป็น 900,000โหไร่หนึ่งนะครับ 900,000 โอ้โหนะครับไร่หนึ่งได้ 900,000 ถ้า 10 ไร่ก็ได้ 9 ล้าน 20 ไร่ 18 ล้านนะครับโอ้โหเนี่ยครับยิ่งปลูกยิ่งรวยนะสำหรับทุเรียนนะครับอันนี้ก็คือคิดกันตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับขนาดระยะห่างระหว่างต้นนะ9คูณ9เมตรนะครับ1ไร่ได้25 ต้นทำเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นไปทุกปี ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางนะครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ